อันนี้เราซื้อรถคันใหม่นะ ซื้อรถคันใหม่ ซื้อดรีมคันใหม่
เท่าไหร่วะ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมหลังจากที่หายไป สิบสี่ วันนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ <laughs> ลงคลิปได้แล้วนะครับผม
เย้
อ่าดูดูดีใจกันดีใจกันอ่า
เย้ เย้
มันบอกว่าพรุ่งนี้คืนนี้กูจะได้ไปซอยนรกแล้วอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้พี่มีเซอร์ไพรส์นะครับผมทั้งเซอร์ไพรส์ <laughs> อ่าช่องโดนอันนี้นะฮะอะไรอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ
โดนแบน
โดนแบน
บินบินเขาเรียกบิน
โดนบิน สิบสี่วันนะครับ
ขึ้นนกแอร์
พอวันนี้เปิดได้แล้วก็ฉลองกันหน่อย ฉลองอ่ะ ช่างโตยก็โทรมา กลิ้งน้องบิน วันนี้มารับรถได้แล้วนะแอบแม่งวันนี้พอดีเป๊ะเลย <laughs> โอเค ก็ อยากดูแล้วใช่ไหมอ่ะ อยากดูยัง
ลูกสาวลูกสาวแป้ง
ใช่เหรอ
อืม มารับลูกสาว
ทุกคนคิดว่าคันไหน เอา เอาให้คิดก่อน เอา
รถผมเอง
ให้คิดก่อน รถไอ้นนท์ว่ะ เอา
ผมซื้อมา
นั่น รถใคร
รถลูกสาว
ทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอน เน่ ดูกันเลย เอาดูดิเอา
ดูไหน ดูไหนอ่ะ
กูไม่ได้ให้มึงเหลียว กูให้มึงหันกล้องมา เออ เยโด
โคลามัส
เป็นไง เป็นไง เฮ้ยเคเฮ้ยเค เฮ้ย ดรีมเขียวมันหายไปไหนวะทุกคน อันนี้เราซื้อรถคันใหม่นะ ซื้อรถคันใหม่ ซื้อดรีมคันใหม่
เท่าไหร่วะ
ไม่รู้อะ <laughs> ก็เป็นดรีมเขียวของเรานั่นเองนะครับผม
น้องภาระนั่นเอง <laughs>
<laughs> สำหรับช่างโตยนะ <laughs> ของพี่ก็คือก่อนที่เราจะขึ้นเหนือกันนะพี่ได้เอามาจอดที่ร้านช่างโตยนะครับ คือให้ช่างโตยเปลี่ยนพวก อ่าล้อหน้าก็คือมันเป็นขอบสีดำนั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น
เดี๋ยวพี่บินคะ
เอ่อ
ขอบของอะไรนะคะ สวยมาก
ซูเปอร์เด็กซูเปอร์เด็กริมของเขาดีมากๆ
นี่
เอ้ยไม่เห็นตาเออนั่นแหละซูเปอร์เด็กนะครับผม
อ้า
ขอบของซูเปอร์เด็กนั่นเองนะครับผม แล้วก็พี่ให้ช่างโตยอ่าเปลี่ยนเรื่องดุมหน้าให้เป็นดัมนะครับ เปลี่ยนเป็นดัมหน้านะครับ ดูสวยไหม ดูดิ จากดิสเป็นดัม เห็นไหม แล้วก็ อ่าพวกโช้คก็เปลี่ยนนะครับ นี่เห็นไหมจากร้อยยี่สิบห้าเป็น เอ่อเว็บร้อยเออของร้อยสิบนะครับผม เป็นไง เป็นไงสวยไหม
ลูกสาวสวยมากเลย
สวยไหมดุดันขึ้นไหม อ่า
จริง
ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับเอามาให้ช่างตัวในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ทำเกี่ยวกับเครื่องอะไรเลยนะครับไม่ได้ยุ่งช่างตัวไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับแคมอะไรเลยเราแค่เอามาให้ช่างตัวเปลี่ยนชุดสีนะครับทำกึ่งกระบอกโช้คให้แล้วก็ ดุมแล้วก็เปลี่ยนเป็นดัมดัมหน้านะครับแล้วก็ ที่สำคัญ คือเรือนไมล์ครับผมทุกคนจะได้เห็นเรือนไมล์ละ อ่าเรือนไมล์ดีแล้วนะครับมีตัววัดไมล์ให้ด้วยแน่ เห็นไหม บอกเลยว่าตอนนี้เต็มระบบแน่นะครับแต่ เราไม่รู้ว่ารถเราเนี่ย มันจะเป็นยังไง ก็คงเหมือนเดิมแหละก็คงเหมือนเดิมแหละ ไอ้คิดว่าเป็นยังไงเอ้า
รถเหมือนเดิมแต่คนขี่ไม่ค่อยเหมือนเดิม
ดูคนขี่ดิ มึงคิดว่ามันจะขี่ได้ไหม
ช้างอยู่เลย
ขี่ได้ปะ
ฮะ
ฮะ
ขี่ได้ไหมคิดว่าขี่ได้
ไม่ได้ มันไม่แรง
มันไม่แรง
ไม่พร้อม
มึงไปเติมมาก่อนไป <laughs> โอเคก็สำหรับชุดสีของเรานี่ทุกคนให้ให้ทุกคนดูนะว่าไอ้สีบังลมกับสีไอ้ชุดสีด้านหน้าเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะมันจะเป็นอันนี้บังลมมันจะเป็นสีดำนะครับผมนี่เห็นไหมสีมันแตกต่างนั้นกันนะครับ แล้วก็ที่แตกต่างก็ไม่มีแล้วน่าจะมีแค่นี้นะครับผม
รู้จักท้ายบิลลี่ป่ะครับ
แล้วก็พวกดุม ดุมหลังนี่ก็เป็นดุมกึ่งนะครับไม่ไม่ใช่กึ่งเงานะรอบนี้เป็นกึ่งแบบปกติเลยนะครับผม นี่สวยไหม สวยไหมอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวถ้าล้างนี่ก็จะสวยกว่านี้อีก
ต้องล้างละเคลือบพี่บิน
ต้องล้างแล้วก็เคลือบอีกนะ
เนี่ยแต่ แต่ขอบอะสวยมาก
ซูเปอร์แดกนะฮะขอบซูเปอร์แดกนะครับผมนี่ โอเค ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับผมซึ่งเราได้เปิดตัว
ลูกสาว
กับชุดสีใหม่อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้าใครอยากดูชุดสีอันเก่านะครับ ก็ ก็อาจจะจัดให้ดูกันอีกนะครับผมมันอาจจะ ก็แผงคอแผงคอนี่คงไม่ได้เป็นชุดสี เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคงก็คงยากเพราะว่ามันต้องแกะนั่นแกะนี่นะฮะแค่เปลี่ยนแค่ไอ้พวกชุดสีตรงนี้นะครับผม
ข้างดูข้างหลังเนี่ย
ให้มัน ให้ลองเป็นกลับเป็นสีเขียวแล้วล้อดำดูพี่ว่ามันสวยแน่นอนมันสวยแน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องขอเอาชุดสีกลับจากร้านช่างตอยไปด้วยนะครับผมอยากดูชุดสีเขียวด้วยว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนอยากดูไหม แน่อยากดูซี่ทรงซิ่งอะดิ <laughs> ก็เดี๋ยวจัดก็ให้ดูกันแน่นอนนะครับผมก็วันนี้ก็มารับรถแล้วนะครับก็
อย่านะ อย่าเอาไปตัดอีกนะ อันเนี้ย อันเนี้ย
อะไรอะอะไรอะเป้งบินไม่ได้ตัด
ขอร้องอ่ะอย่าเอาไปตัดอีก บินเนี่ยแหละตัวดี
บินไม่ได้ตัด
ตัดทีเป็นไง ต้องเปลี่ยนทั้งคัน
aerodynamic แม่งเข้าใจคำว่า aerodynamic ไหมแบบ รถเราวิ่งแบบนี้นะเราตัดออกเลยนี่ให้ลมมันผ่านง่ายๆ
อ๋อ หรือน้องๆอยากเห็นน้องสนิม แอโรไดนามิกมั่ง
เอ้ยอันนั้นไม่ดีอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันแพงนะมันแพงนิดนึงอันนั้นมันจะแพงนิดนึง
เศษเงินนะครับน้องๆ
<laughs> ไม่ได้ ก็เหี้ยอะไรวันนี้กูจะกินแกบอยู่แล้ว ก็สำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรมากเบาะก็ยังอยู่สีแดงเหมือนเดิมนะครับผมแต่ที่ดีใจก็คือเรือนไมล์ดีขึ้นแล้วคือ กวาดขึ้นนะครับกวาดขึ้นเหมือนเดิมแล้วปกติแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมสวยขึ้นไหมอยากให้ทุกคนกด หนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับเพราะว่าโดนแบนไปสี่วันเนี่ยคือคิด คิดทบทวนคิดนั่นคิดนี่โอ้โหเยอะแยะมากมายกะว่าอยากจะแบบ ไม่ถ้าถ้าถ้าโดน ถ้าโดนแบนช่องออกจาก YouTube ไปเนี่ยก็ ก็คงต้องเริ่ม <coughs> ก็คงต้องเริ่มหนึ่งใหม่อีก นะครับก็คิดอยู่ว่าเออแม่งถ้าเลิกทำ YouTube เนี่ยมันจะเป็นยังไงวะมันจะแบบไหนวะเพราะว่าทุกวันเนี้ย คลิปที่นนท์ไปโรงพยาบาลเนี่ยแม่งโดนแบนคืองงเหมือนกันนะครับคือก็ยังงงนะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากละสำหรับวันนี้ ดีใจละได้เห็น น้องพายุของเราเนี่ยได้กลับมาแล้วมารันวงการอีกแล้วนะฮะก็เดี๋ยวถ้าว่างๆก็อาจจะได้เห็นแบบมองมันอีกนะครับผม <laughs> หมอไปละโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวไปชมกันที่บ้านกันต่อเนาะไป เฮ้ย